เรียนเชิญฝ่ายเสนอก่อนเลยค่ะ
ฮัลโหล ค่ะกราบเรียนท่านคณะกรรมการและผู้ชมทุกท่าน วันนี้พวกเราจะมาโต้วาทีในยติที่ว่าหัวใจไทยหัวใจนอกกระผมหัวหน้าฝ่ายเสนอค่ะพงศกรพงษ์คาระค่ะ
สวัสดีครับผมนายชนะพิวัฒน์นำผู้สนับสนุนลำดับที่หนึ่งค่ะ
สวัสดีนะคะคณะกรรมการและแขกที่มีเกียรติทุกท่านค่ะดิฉันนางสาวศรีตังคาแก้วมันเป็นผู้สนับสนุนลำดับที่สองค่ะ
ค่ะขอเชิญฝ่ายค้านค่ะ
กราบเรียนท่านคณะกรรมการและท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านค่ะดิฉันนางสาวพิจิตราประดิษฐโสพลเป็นหัวหน้าฝ่ายค้านค่ะ ดิฉันนางสาววิลาสินีเราแขวนเป็นผู้สนับสนุนฝ่ายหนึ่งค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวทิพยรัตน์พึ่งจันดุมเป็นผู้เอ่อเป็นผู้สนับสนุนฝ่ายค้านคนที่สองค่ะ
ค่ะขอบคุณทั้งสองฝ่ายนะคะค่ะลำดับต่อไปขอเรียนเชิญหัวหน้าฝ่ายเสนอได้ทำการเสนอนะคะให้เวลาห้านาทีนะคะเชิญค่ะ
รู้รัก รู้รักในชาติไทยสำนึกถึงความเป็นไทยแค่รู้จักรักในชาติไทยแค่นี้ก็เป็นคนไทยแล้วค่ะกราบเรียนท่านคณะกรรมการท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านและสวัสดีฝ่ายค้านผู้ที่ยังลุ่มหลงกับวัฒนธรรมตะวันตกผู้ที่ยังไม่สำนึกถึงความเป็นไทยผู้ที่ยังไม่ไม่รักชาติและสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักอีกครั้งค่ะกระผมพงศกรพงษ์คาระหัวหน้าฝ่ายค้านค่ะ ฝ่ายเสนอค่ะขอโทษ หากจะกล่าวถึงความเป็นไทยแล้วประเทศไทยนั้นมีความโดดเด่นอยู่หลากหลายไม่ว่าจะเป็นเรื่องวัฒนธรรมเรื่องการท่องเที่ยวเรื่องกีฬาเรามีหนึ่งสมองมีสองมือเราพึ่งตัวเองได้เราสามารถทำอะไรด้วยตัวเองได้ค่ะ เราพึ่งหลักในการนำคำสอนของหลักพระพุทธศาสนามาเป็นหลักในการยึดเหนี่ยวจิตใจ มีการนำหลักเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่เก้าแห่งกรุงรัตนโกสินทร์มาปรับใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ เราเป็นคนไทยนะคะควรสำนึกถึงความเป็นไทยไม่ลุ่มหลงถึงวัฒนธรรมตะวันตกไม่ไม่อ่อนไม่อ่อนหรือไม่เป็นทาสของวัฒนธรรมตะวันตกนั่นเองค่ะ ถ้าวัฒนธรรมตะวันตกหรือวัฒนธรรมต่างชาติเนี่ยมันดีจริงแล้วทำไมประเทศประเทศต่างประเทศหรือประเทศนอกเนี่ยเขาจึงจ้องที่จะมาเอาประเทศไทยเป็นเมืองขึ้นหรือเป็น อาณานิคมของชาติตะวันตกนะคะเพราะว่าประเทศไทยอ่ะมีดี ถ้าประเทศเขาเขามีดีจริงทำไมเขาไม่เอาของเขาเองล่ะคะแล้วทำไมต้องมาหาถึงประเทศไทยเพราะประเทศไทยเป็นแผ่นดินธรรมเป็นแผ่นดินทองค่ะ เรามีหนึ่งสมองสองมือเราพึ่งตัวเองได้ไม่จำเป็นต้องพึ่งวัฒนธรรมตะวันตก แค่อาศัยเทคโนโลยีก็พอค่ะ เรามีความคิดเป็นของตัวเองเราเป็นมนุษย์มนุษย์ไม่สามารถอยู่ได้ด้วยบุคคลคนเดียวมนุษย์ต้องการอยู่คนกันเป็นกลุ่ม รู้รักในภาษาเห็นค่าในภาษาไทย ดิฉัน นายพงศกรพงษ์ธาระยังคงยืนยันคำเดิมคำเดียวว่าวัฒนธรรมไทยนี่แหละค่ะดีที่สุดแล้วค่ะ
ค่ะก็สุดยอดไปเลยนะคะสำหรับหัวหน้าฝ่ายเสนอนะคะลำดับต่อไปขอเชิญหัวหน้าฝ่ายค้านค่ะในเวลา ห้า นาทีนะคะเชิญค่ะ
กราบเรียนท่านคณะกรรมการอีกครั้งค่ะ ขณะนี้นะคะท่านฝ่ายเสนออาจจะทำให้คณะกรรมการไขว้เขวในข้อมูลไม่มากก็น้อยแล้วล่ะค่ะ ขอสวัสดีท่านฝ่ายเสนอที่ยังจมปลักอยู่กับความล้าหลังที่ไม่เปิดใจรับวัฒนธรรมสากลเข้ามาใช้ในชีวิตประจำวัน ถ้าคุณยังคิดอยู่อย่างนี้ตอนนี้ประเทศไทยของเราไม่ใช่อยู่ในยุคหินเหรอคะเขียนฝาผนังในถ้ำเหรอคะจุดไฟในการใช้หินเสียดสีกันอยู่เหรอคะ และทำไมทุกวันนี้ประเทศไทยถึงได้เจริญรุ่งเรืองถึงอย่างนี้ก็เพราะว่าพระปรีชาสามารถของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวที่ท่านทรงมีการนำวัฒนธรรมตะวันตกเข้ามาในประเทศไทย เพราะความปรีชาสามารถของท่านนั่นเองค่ะเราถึงมีโรงเรียนอยู่ทุกวันนี้เกิดจากการ รับวัฒนธรรมต่างชาติเข้ามาถ้าวันนี้ เหล่าคนเหล่านั้นไม่ยอมรับวัฒนธรรมสากลเหมือนที่คุณเป็นอยู่ตอนนี้คุณจะเรียนหนังสือที่ไหนคะ คุณจะมีโรงเรียนอยู่ไหมคะ คุณจะมีคนที่คอยสอนหนังสือคุณคุณแบบนี้ไหมคะแน่นอนค่ะว่าไม่มีค่ะ และทุกวันนี้ค่ะประชาธิปไตยที่เรามีอยู่ทุกวันนี้ก็เพราะการมีพระปรีชาสามารถของรัชกาลที่เจ็ดทรงประจำวัฒนธรรมในยุโรปเข้ามาปรับเปลี่ยนใช้ใน ประเทศไทยของเราแล้วนี่แหละคะที่คุณบอกว่าการมีตัวเป็นไทยหัวใจเป็นนอกนั้นทำให้ประเทศไทยเสื่อมถอยไม่จริงค่ะกลับเป็นการทำให้ประเทศไทยเจริญรุ่งเรืองทางทางด้านเทคโนโลยีการแพทย์หรือแม้กระทั่งประชาธิปไตยค่ะ รวมถึงระบอบเศรษฐกิจไม่ว่าจะเป็นเสรีนิยมทุนนิยมก็ล้วนรับมาจากตะวันตกทั้งนั้นถ้าไม่ดีจริงคนไทยไม่เปิดใจรับเข้ามาหรอกค่ะคุณอย่าเข้าใจในยติผิดค่ะว่าการมีคนการเป็นคนไทยจิตใจเป็นนอกจะไม่รักประเทศชาติคุณทราบได้ยังไงคะคุณไม่ใช่ดิฉัน ถึงดิฉันตัวเป็นไทยใจเป็นนอกใจดิฉันก็คือเปิดรับวัฒนธรรมสากลเข้ามาปรับเปลี่ยนและเปลี่ยนแปลงประเทศไทยไม่ใช่ย่ำยีและก็ดูถูกประเทศไทยแต่อย่างใดแต่อย่างใดนั้นการรับวัฒนธรรมต่างชาติเข้ามาล้วนทำให้วัฒนธรรมของไทยดีขึ้นมากมายเลยทีเดียวค่ะ ถ้าวันนี้คุณยังไม่เปิดใจและยังใจแคบอยู่อย่างนี้ ประเทศไทยคงหยุดอยู่แค่ตรงนี้แหละค่ะ แต่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนไทยทุกคนล้วนเปิดใจรับค่ะ อาจสังเกตได้จากเทคโนโลยีทางด้านการสื่อสาร โทรศัพท์ ทีวี โน้ตบุ๊ก ทุกอย่างล้วนมาจากวัฒนธรรมสากลทั้งสิ้น ถ้าคุณคิดว่าไม่ดี คุณใช้ทำไมคะ เทคโนโลยีที่คุณใช้อยู่เช่นโทรศัพท์ คุณใช้ทำไมล่ะคะ ถ้าคุณคิดว่าไม่ดี ทุกอย่างล้วนมาจากวัฒนธรรมตะวันตกทั้งสิ้นค่ะ ถ้าคุณยังคิดว่าไม่ดีเช่นนี้ คุณอย่าใช้ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ ดิฉันขอนั่งยันยืนยันและนอนยันเลยค่ะว่า การมีตัวเป็นไทยใจเป็นนอก ไม่ได้เป็นการย่ำยีประเทศไทย แต่เป็นการเปิดใจรับวัฒนธรรมสากลเข้ามาปรับปรุงและเปลี่ยนแปลงประเทศไทย เพื่อให้เกิดความเจริญก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นค่ะ ขอขอบคุณค่ะ
ขอบคุณหัวหน้าฝ่ายค้านนะคะลำดับต่อไปขอเชิญผู้สนับสนุนฝ่ายเสนอค่ะ ใช้เวลาสามนาทีนะคะเรียนเชิญค่ะ
ความเป็นไทยโดดเด่นด้วยภาษา อักขรารุอักขราล้วนหลากมากความหมายเสน่ห์เสียงสูงต่ำคำคมคายร่วมสืบสายสารคุณค่าของไทยเราค่ะสวัสดีท่านคณะกรรมการทุกท่านและสวัสดีฝ่ายค้านทุกคนค่ะ ค่ะที่น้องพูดมานะคะว่าเราเรียนโรงเรียนมาจากไหนนะคะแต่ก่อนค่ะเราเรียนที่วัดค่ะมีพระสอนค่ะเป็นคนดีได้ค่ะคนสอนได้ก็เป็นแบบนี้ค่ะ และที่เราติดต่อมาต่างชาติเพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะว่าเพื่อให้คนไทย เพื่อให้คนไทยได้ดีกันทั้งนั้นละค่ะ และที่การเป็นคนไทยนั้นเราควรรักในวัฒนธรรมไทยค่ะแล้วเราจะมีเพลงชาติไทยไว้ทำไมคะถ้าน้องยังไม่รักวัฒนธรรมไทยอยู่น้องควรที่จะรักวัฒนธรรมไทยขนบธรรมเนียมประเพณี และน้อง และการการใช้ภาษาที่สุภาพมีมารยาทต่อผู้ใหญ่ นี่คือวัฒนธรรมของคนไทยค่ะถ้าเราวัฒนธรรมต่างชาติมาคุยกับผู้ใหญ่เอ๊ะผู้ใหญ่ก็จะจะรังเกียจน้องน้องก็จะเป็นเด็กที่ก้าวร้าวไม่น่ารักการที่น้องเอาวัฒนธรรมต่างชาติมาเช่นการแต่งตัวโป๊เปลือยทำให้น้องดูฆ่าข่มขืนแต่ที่ไม่ข่มขืนหรอกเพราะน้องน่ากลัวอยู่แล้ว และและที่สำคัญนะคะ ประเทศไทยนะคะที่ฉันกล้าพูดเลยค่ะโดยไม่อายปากค่ะว่าการดิฉันได้เกิดมาเป็นคนไทยเพราะว่า ประเทศไทยเป็นประเทศที่ดีพูดโดยไม่อายปากเลยค่ะว่าเกิดมาเป็นคนไทยมีทั้งขนบธรรมเนียมประเพณีที่ดีงามสอนให้เราเป็นคนดีไม่ใช่ว่าเราเอาวัฒนธรรมต่างชาติมามามีมีโซเชียลน้องเล่นน้องก็เป็นคนด่าคนนั้นคนด่าคนนี้เพื่ออะไรคะเราเกิดเป็นคนไทยเราควรรักรักในวัฒนธรรมของไทยค่ะไม่ใช่ว่าเอาวัฒนธรรมต่างชาติมาน้องว่าดีดีแล้วเหรอคะน้องเอาไปพูดด่าคนนั้นด่าคนนี้ทำให้คนเสียหายทั้งที่เขาไม่รู้เรื่องค่ะทำให้น้องแบบ มีข้อดีแต่ที่มีข้อเสียหายค่ะ นะคะ และและขอบคุณน้องๆที่นำวัฒนธรรมต่างประเทศมาให้พวกเราใช้แต่พี่ขอบอกไว้ว่า น้องน้องเอามาก็จริงแต่พี่จะไม่ขอรับใช้นะคะเพราะว่าพี่เกิดเป็นคนไทยพี่ก็มีหัวใจเป็นคนไทยค่ะพี่ขอยืนยันตรงนี้เลยนะคะว่า ว่าตัวเองว่าเป็นเป็นคนไทยหัวใจไทยอ่ะดีที่สุดแล้วค่ะพี่ขอยืนยันนอนยันตีลังกายันเลยค่ะตรงนี้ว่าเกิดเป็นไทยหัวใจไทยดีที่สุดค่ะเพราะว่าน้องเอาวัฒนธรรมต่างประเทศมาไม่รู้ว่าเขาเป็นยังไงแต่เราเกิดเป็นคนไทยเราคนไทยวัฒนธรรมไทยค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะก็สำหรับหัวหน้าฝ่ายเสนอนะคะก็พูดถึงในเรื่องของวัฒนธรรมและมารยาทนะคะขอขอบคุณค่ะลำดับต่อไปขอเรียนเชิญผู้สนับสนุนฝ่ายค้านค่ะเชิญค่ะใช้เวลาสามนาทีนะคะ
เรียนท่านคณะกรรมการค่ะและก็สวัสดีฝ่ายค้านนะคะอุ้ยฝ่ายเสนอ ตัวเป็นไทยใจเป็นนอกไทยนอกคอกลืมถิ่นกลิ่นสยามยังคงรักวัฒนธรรมที่ดีงามไม่เสื่อมตามไปตามกาลเวลา ที่ท่านฝ่ายเสนอบอกว่ามีหนึ่งสมองสองมือคิดเองได้ทำเองได้แล้วทุกวันนี้นะคะเทคโนโลยีคิดเองหรือเปล่าคะคนไทยคิดเองไหมคะ รับมาทั้งนั้นนะคะแล้วพี่เขาบอกว่าเมื่อก่อนเรียนที่วัดแล้วทุกวันนี้ไม่ไปเรียนที่วัดนะคะ ค่ะ พี่ยังเรียนเรียนทุกวันนี้ก็ยังเรียนอยู่ในเทคโนโลยียังรับวัฒนธรรมมาอยู่ภาษาเราก็ต้องใช้ภาษาอังกฤษในการสื่อสารวันนี้ทุกวันนี้เข้าอาเซียนแล้วเราก็ต้องใช้ภาษาอังกฤษในการสื่อสารกับคนอื่นๆที่เข้ามาในประเทศไทยของเราค่ะ ค่ะ และที่บอกว่าการแต่งตัวโป๊เปลือยค่ะเราก็รับแค่วัฒนธรรมที่ดีของเขามาเราไม่ได้รับวัฒนธรรมที่รับเราคิดได้ใช่ไหมคะว่าการแต่งกายแบบไหนดีหรือไม่ดี เพราะฉะนั้น การที่เราจะรับวัฒนธรรมมาเราต้องคิดก่อนค่ะว่าวัฒนธรรมนี้ดีหรือไม่ดี ค่ะดิฉันนะคะมั่นใจค่ะว่าถ้าเราคิดได้ทำได้ มั่นใจในสมองของเราว่าเราคิดได้ว่าทางนี้ดีหรือไม่ดีนั้นดิฉันมั่นใจค่ะว่าการรับวัฒนธรรมต่างชาติมาดีแน่นอนค่ะ
ค่ะขอบคุณผู้สนับสนุนฝ่ายค้านนะคะ ค่ะลำดับต่อไปขอเรียนเชิญผู้สนับสนุนฝ่ายเสนอคนที่สองค่ะเรียนเชิญค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะไทยไม่เคยตกเป็นทาสชนชาติไหนจงภูมิใจความเป็นไทยอย่าอายเขาความเป็นไทยนี่แหละคือตัวเราเป็นรากเหง้าสร้างเราให้ใหญ่มากราบสวัสดีท่านคณะกรรมการและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะ ค่ะก็ขอสวัสดีนะคะฝ่ายค้านที่กำลังหลงใหลอยู่ในกระแสนิยมวัฒนธรรมสากลจนลืมความเป็นไทยนะคะที่คุณบอกว่าคิดแบบคนไทยคิดได้ทำได้ทำไมคุณไม่คิดล่ะคะทำไมไม่คิดให้ตัวเองเป็นผู้นำสากลล่ะคะทำไมต้องให้สากลมานำเราทำไมต้องให้ความคิดของชาวต่างชาติมานำความเป็นไทยของเราล่ะคะ ทำไมเราไม่ผลักดันความเป็นไทยให้ก้าวสู่ที่หนึ่งของโลกล่ะคะ ค่ะ แล้ววัฒนธรรมเทคโนโลยีต่างๆที่นำมาเราก็คิดได้ค่ะเราสามารถทำได้เราสามารถประยุกต์ใช้ได้จริงค่ะ แต่ว่าความเป็นไทยก็ไม่ก็ควรที่จะไม่ลืมเหมือนกันค่ะมองในภาพรวมนะคะทุกวันนี้ที่เรารับวัฒนธรรมสากลมาไม่ว่าจะเป็นการแต่งตัวการใช้เทคโนโลยีทุกอย่างที่ทำมามันทำให้สังคมไทยเสื่อมสภาพลงไปทุกวันทุกวันค่ะดูสิคะอย่างทุกวันนี้ ต้องมีคุณครูมาประกาศหน้าเสาธงเหรอคะบอกว่านักเรียนช่วยทำความเคารพครูหน่อยเวลาเข้าโรงเรียนมันมันส่งมันส่งภาพส่งผลให้เห็นว่าชาวไทยทุกวันนี้เด็กไทยทุกวันนี้ไม่มีความเคารพเพราะมัวแต่ตามกระแสสังคมนิยมทุกวันค่ะ แล้วก็ ค่ะวัฒนธรรมไทยความเป็นไทยนะคะของเรา มันเป็นความภาคภูมิใจของคนไทยค่ะความเป็นไทย สื่อให้เห็นว่า ความเป็นไทยคือสิ่งที่แสดงออกถึงความภาคภูมิใจคือสิ่งที่แสดงเห็นคุณค่าความอนุรักษ์ สืบทอดภูมิปัญญาไทยขนบธรรมเนียมประเพณีศิลปะวัฒนธรรมไทย เป็นการแสดงให้ชาวโลกเห็นว่าความวัฒนธรรมไทยเนี่ยมีความงดงามน่าค้นหาน่ายกย่องแค่ไหนถ้าเรามัวแต่เอาความคิดเราเอาใจเราไปรับกับวัฒนธรรมสากลแล้วเมื่อไหร่ล่ะคะเมื่อไหร่เราจะได้หันกลับมามองดูรากเหง้าของเราเมื่อไหร่ที่เราจะได้สืบสานวัฒนธรรมของทางไทยของเราให้กลายเป็นวัฒนธรรมสากล เรามีหนึ่งสมองสองมือค่ะใช่ค่ะแล้วเราก็ต้องคิดด้วยค่ะว่าทำยังไงที่จะให้วัฒนธรรมไทยเราผลักดันให้เป็นวัฒนธรรมสากลทำให้ชาวต่างชาติยอมรับความเป็นไทยแล้วทำให้ไทยเนี่ยโด่งดังเป็นที่หนึ่งของโลกค่ะ การที่คนเรามัวแต่ตามกระแสสังคมตามกระแสวัฒนธรรมสากลมัวแต่หลงไหลกับวัตถุนิยม ค่านิยมต่างๆของคนต่างชาติจนทำให้ลืมความเป็นไทยเหมือนกับวัวลืมตีนทำไมล่ะคะ ดิฉันนะคะกลัวเหลือเกินค่ะว่าที่เรามัวแต่หลงอยู่กับวัฒนธรรมสากลจะทำให้ลูกหลานไทยในรุ่นหลังเนี่ย ร้องเพลงชาติไทยไม่เป็นค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณผู้สนับสนุนฝ่ายเสนอค่ะเรียนเชิญ ผู้สนับสนุนฝ่ายค้านค่ะเรียนเชิญค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะกราบเรียนท่านคณะกรรมการและแขกท่านผู้มีเกียรติทุกท่านและก็สวัสดี ฝ่ายเสนอทุกทุกท่านนะคะที่ยังจมปลักอยู่กับความเป็นไทยแต่ว่าความเป็นไทยในที่นี้ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะคะดีค่ะแต่เพียงแต่เรานับเอ่อรับเอา วัฒนธรรมต่างชาติมาปรับปรุงปรับใช้ให้ดียิ่งขึ้นอีกนะคะที่คุณบอกว่า เอ่อวัฒนธรรมไทยไม่ไปที่หนึ่งระดับโลกไม่จริงค่ะมวยละมวยไทยเรานะคะที่หนึ่งระดับโลกเลยนะคะ ใช่ค่ะ และที่คุณบอกว่าคุณไม่ใช้เทคโนโลยีของวัฒนธรรมต่างชาติไม่จริงค่ะทุกวันนี้คุณก็ใช้อยู่ไหมคะคุณยังใช้อยู่ไหมคะ ทุกวันนี้คุณก็ยังใช้อยู่แต่คุณก็กล้าพูดออกมานะคะ แล้วที่คุณบอกว่าเรายังเรียนวัดอยู่อะไรอยู่ ค่ะหัวใจเป็นเอ่อหัวใจเป็นไทยแต่ใจยังเป็นนอกอันนี้พวกหนูก็ไม่ผิดนะคะเพียงแต่รับเอาวัฒนธรรมต่างชาติมาปรับปรับใช้ ให้เข้ากับตัวของเราและที่แต่ว่าแต่งตัวแต่ว่าแต่งตัวอะไรที่รับวัฒนธรรมต่างชาติมาค่ะไม่จริงเลยค่ะ อันนั้นก็จะเป็นบางส่วนค่ะเพราะมันมีอยู่แล้วแต่เรานำสิ่งที่ดีๆมาปรับใช้กับเราเองไม่ใช่ว่าเราไปเอาสิ่งที่ไม่ดีมาใช้มันก็ไม่ถูกต้องนะคะที่คุณมาพูดอย่างนี้ คนเรามันย่อมมีจิตสำนึกมีคุณธรรมอยู่ในตัวอยู่แล้วค่ะคุณจะพูดว่าเอาวัฒนธรรมต่างชาติมาใช้มันไม่ดีมันไม่ดีเออแล้วมันไม่ดียังไงล่ะคะเออ มันก็ย่อมมีดีใช่ไหมคะจึงเอามาใช้ปัจจุบันเราก็ยังใช้อยู่มากมาย ค่ะ ดิฉันนะคะเป็นคนไทยแต่ เอายังรับเอาวัฒนธรรมต่างชาติมาใช้แต่ดิฉันก็ไม่ได้ลืมความเป็นไทยเลยนะคะยังมีความเคารพนอบน้อมผู้ใหญ่อยู่เสมอ แล้วก็ ที่เราอยู่ได้ที่เรายังไม่เป็นทาสของใคร ก็เพราะว่าพระมหากษัตริย์ของเรานะคะได้ไปผูกมิตรสัมพันธ์กับต่างชาตินะคะจนเราไม่ต้องไปเป็นทาสของใครนะคะ เรานะคะมีความรักชาติอยู่แล้วค่ะแต่เพียงแต่เรายัง มีใจที่ยังรับเอาวัฒนธรรมต่างชาติมาอยู่นะคะเห็นไหม เทคโนโลยีตะวันตกทุกวันนี้ก็ยังมีความทันสมัยมากจนเรารับเอ่อรับรับมาเพื่อปรับใช้ในประเทศของเรา ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณผู้สนับสนุนฝ่ายค้านนะคะลำดับต่อไปขอเชิญหัวหน้าฝ่ายค้านนะคะได้พูดสรุปค่ะ พอดีว่าในกติกาให้เป็นฝ่ายค้านก่อนค่ะ
โอเคค่ะกราบเรียนท่านคณะกรรมการอีกครั้งนะคะ แล้วก็ขอสวัสดีท่านฝ่ายเสนอที่ท่านยังคงโกหกใจตัวเองค่ะ เพราะทุกวันนี้คุณล้วนใช้เทคโนโลยีและวัฒนธรรมต่างๆของชาวต่างชาติ คุณค่ะ ที่มีใจเป็นนอกอย่างเต็มรูปแบบแล้ว แต่คุณกลับปากแข็งว่าคุณไม่ได้รับวัฒนธรรมต่างชาติเข้ามา ไม่จริงเลยค่ะครอบครัวของคุณตั้งแต่หม้อหุงข้าวปลั๊กไฟโทรทัศน์ทีวีพัดลมทุกอย่างล้วนรับมาจากต่างชาติทั้งนั้น ถ้าคุณไม่ใช้คุณลบทิ้งเลยค่ะ โยนมาให้บ้านดิฉันก็ได้ค่ะ ต่อไปนะคะ ที่คุณกล่าวมาว่า ทำประเทศไทยมีดีจึงทำให้ต่างชาติอยากจะมายึดครองไม่จริงค่ะ ก่อนที่เราจะเป็นเอกราชได้ก็เพราะพระปรีชาสามารถของพระบาทสมเด็จ ที่เป็นกษัตริย์ของกรุงรัตนโกสินทร์ได้ไปผูกมิตรสัมพันธ์กับชาวต่างชาติ และน้อมรับวัฒนธรรมต่างๆ เข้ามาเป็นข้อเงื่อนไข จึงทำให้เราเป็นเอกราชในทุกวันนี้ พวกเราเปิดใจกว้างและรับวัฒนธรรมต่างชาติมาตั้งแต่รัชกาลที่หนึ่งแล้วล่ะค่ะ มีเพียงคุณสามคนเท่านั้นค่ะที่ยังใจแคบอยู่ และก็ยังที่ยังยังไม่ยอมเปิดใจรับวัฒนธรรมต่างๆ เข้ามาค่ะ และจากที่ท่านฝ่ายเสนอได้กล่าวมาว่า การที่เรารับเอาวัฒนธรรม